ทีนี้ก่อนอื่นเลยผมขออนุญาตคั่นจังหวะนิดเดียวพอดีพรุ่งนี้อย่างที่เมื่อกี้เรียนให้ทราบไปพรุ่งนี้เราจะมีพิธีประกาศรางวัลนะครับของ รายการ นะฮะคนแห่งแผ่นดินครั้งที่3พรุ่งนี้นะครับมีใครมาไหมครับพรุ่งนี้ มีคนมา <laughs> โอเคแต่อาจารย์เบียร์ไม่สะดวกซึ่งอาจารย์เบียร์ก็เป็นหนึ่งในคนที่มีรายชื่อรับรางวัลด้วยนะครับในโครงการสรรหา 65 ล้านความดีเพื่อเชิดชูเกียรตินะครับสำหรับรางวัลเดี๋ยวผมขอ เรียนเชิญนะครับ ขอเรียนเชิญครับคุณจิรัตน์นะครับชงประดิษฐ์วัฒนามนะครับอุปนายกสมาคมการค้าอินฟลูเอนเซอร์ไทยนะครับขอเรียนเชิญครับ เรียนเชิญอาจารย์เบียร์ข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเลย โอเคเดี๋ยวขออนุญาตมอบให้อาจารย์เบียร์ณวันนี้ก่อนนะครับ สำหรับรางวัลสาขาสร้างสรรค์สังคมดีเด่นอาจารย์เบียร์คนตื่นธรรม ขอบพระคุณครับขอบพระคุณท่านอุปนายกสมาคม ขอเสียงยินดีกับอาจารย์เบียร์อีกครั้งนึงครับ โอเคเดี๋ยวเชิญอาจารย์เบียร์ครับเชิญอาจารย์เบียร์ขออนุญาตวางไว้ตรงนี้ครับผม เรียนเชิญพี่เคนโดครับเรียนเชิญพี่เคนโดเป็นพิธีกรจำเป็นอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ครับ
เชิญครับ
ขออนุญาตนะฮะสวัสดีครับอาจารย์เบียร์ครับ อาจารย์เบียร์นะฮะทุกคนครับ ตื่นเต้นไหมฮะ ตื่นเต้นใช่ไหมครับ อาจารย์เบียร์ครับพวกนี้มันชอบกรีดการ์ดเหลือเกินอาจารย์เบียร์มันเกินงามไหมอ่ะอาจารย์เบียร์ดูสิมันกรีดการ์ดตั้งแต่มันกรีดศิลปินมันกรีดการ์ดแบบสุดๆเลยอาจารย์ว่าแบบนี้เนี่ยมันเหมาะสมไหมอาจารย์
ได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินไหม
ได้ยินนะ
อาจารย์ช่วยสงบสติอารมณ์อีพวกนี้หน่อยได้ไหม
ผมว่าอีพิธีกรเนี่ยหนักสุด
ผมขออนุญาตขยับไมค์ให้อาจารย์นิดนึงนะครับ เอาเป็นไมค์ลอยดีกว่านะครับ ทุกคนครับ พิธีกรหนักสุดแล้วอะ เจอดอกแรก <laughs> ดอกแรกกูโดนกระโถนไปแล้วนะฮะเดี๋ยวรอไมค์อาจารย์สักแป๊บหนึ่งนะครับ อาจารย์ครับ ผมเล่าบรรยากาศความ เขาเรียกว่าความวุ่นวายที่เกิดขึ้นและให้อาจารย์วิเคราะห์นิดนึง
ได้ ได้
ปกติแล้วเนี่ยอาจารย์ผมจะไม่เคยเห็นการมาเบียดเสียดยัดเยียดฟังธรรมแบบนี้เลย
เออ
ตั้งแต่เข้าวงการมา 20 ปีคือเมื่อกี้ศิลปินเมื่อกี้ดาราแต่วันนี้อาจารย์คือคนตื่นธรรมดาราก็ไม่ใช่ศิลปินก็ไม่ใช่นักร้องก็ไม่ใช่เป็นคนตื่นธรรมบรรยายธรรมทำไมคนต้องมาดูอาจารย์เยอะขนาดนี้ด้วยอาจารย์
มันสารแหน่เรื่องชาวบ้านไง แค่นั้นเลยมันอยากสารแหน่
ใช่ไหม
ใช่
แล้วอาการกรีดร้องแบบผิดปกติอะอาจารย์กรีดร้องแบบคลั่งไคล้อาจารย์เป็นพิเศษ อาจารย์รู้สึกยังไง
ผีเข้ามันไงก็กระโถนตีกระบาลนะ นี่แหละ
ฮะ
สันดานมันเป็นที่สันดาน
ครับ
สันดานกรีดการละลิกละลีอย่างเงี้ยนะ
ระลิกระรีเลย วันนี้บรรยากาศเป็นอย่างนี้นะครับอาจารย์คือก็ให้อาจารย์เนี่ยบรรยายในหัวข้อที่อาจารย์แบบรู้สึกว่าวันนี้อาจารย์อยากจะสื่อสารกับทุกคนกับช่วงเวลาของการถามคำถาม
ได้
ใครที่อยากถามคำถามก็เตรียมตัวแล้วกันถ้ามึงอยากโดนกระโถนนะ ฮะมึงเตรียมเลยแล้วกัน ยังไง
ได้ได้
เดี๋ยวผมส่งไมค์ให้อาจารย์นะครับแล้วถ้ามีคำถามอะไรผมจะแทรกเรื่อยๆนะครับ
ได้ได้ ได้เลยได้เลยสาธุก็
ครับ
ดีเนาะมีโอกาสดีวันนี้ก็สมความปรารถนาวันนั้นอาจารย์นั่งไลฟ์สดอยู่ที่บ้านแล้วแอดมินเนี่ยมันจัดดอกกล้วยไม้ไว้หลังอาจารย์ที่บอกว่าเหมือนงานศพอาจารย์ใช่ไหม ขาดอย่างเดียวคือรูปภาพวันนี้กูมีแล้วเนี่ย
เล่นตัวเอง พิธีกรไม่ได้เล่นนะ
นี่กูมีเรียบร้อยแล้วเขาเอามาให้วันนี้ไอคนที่เขาไปตัดคลิปใน TikTok เขาบอกว่าถ้าเขาได้ Universe เป็นสติกเกอร์ของขวัญได้อยู่ใน TikTok เขาแล้วเขาจะเอารูปอันนี้วาดมาให้อาจารย์วันนี้ก็เลยเอามาให้แล้วก็ได้สมความปรารถนากูมีรูปติดศพงานตายกูแล้วเนี่ย มึงอย่าลืมเอาพวงหลีดมาด้วยนะ ว่างไว้ก่อน เกะกะ ทุกคนมันตายกันหมดแหละไม่มีใครไม่ตายอะนะพวกเราทุกคนเดินสู่ความเสื่อมเดินสู่ความตายไปเป็นธรรมดา วันนี้เราอาจจะตายก็ได้เนี่ยเดินเดินออกไปรถชนตายก็ได้ มันเป็นเรื่องปกติธรรมดาของโลกพระพุทธเจ้าเลยสอนให้เรามีสติรอคอยการตาย อาจารย์ยินดีแล้วก็รู้สึกเป็นนิมิตหมายอันดีพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงกล่าวหนึ่งคำซึ่งเป็นประโยคที่กินใจอาจารย์มากที่สุดคือธรรมะของพระองค์ยิ่งเปิดเผยยิ่งรุ่งเรือง ยิ่งปิดบังยิ่งไม่รุ่งเรือง วันนี้อาจารย์เอาหลักคำสอนพระพุทธเจ้ามาเปิดเผยกับสังคมในประเทศไทยเรา ซึ่งทำให้เห็นได้ว่าในวันนี้หลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้รุ่งเรืองขึ้นแล้วในใจของพวกเราทุกคน
สาธุครับ
วันนี้หลักคำสอนพระพุทธเจ้าเนี่ยมันกำลังเดินสู่กระแสธรรมเนี่ยมันกำลังเดินสู่จิตใจพวกเราทุกคน พวกเราทุกคนกำลังได้ยินได้ฟังหลักธรรมะของพระพุทธเจ้าและพวกเรากำลังเดินสู่การเปลี่ยนแปลงจากคนที่ไม่เคยรักษาศีลห้าก็เริ่มต้นในการรักษาศีลห้าจากคนไม่รู้จักกุศลกรรมบท10ก็เริ่มรู้จักกับกุศลกรรมบท10จากคนที่เป็นสายมูสุดไปด้านใดด้านหนึ่งไม่อยู่กับหลักเหตุผลหลักกับปัจจุบันหลักความเป็นจริงทางกายวาจาใจสุจริตทุกวันนี้ก็เริ่มกลับเข้ามาอยู่ในหลักเหตุผลหลักเงื่อนต้นเงื่อนปลายตามหลักคำสอนพระพุทธเจ้า ซึ่งอาจารย์รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ได้เป็นคนพิเศษไม่ได้เป็นคนดังไม่ได้เป็นคนที่หลงในลาภยศสักการะหรือชื่อเสียงเยินยอ แต่อาจารย์รู้สึกดีใจที่ว่าคนมาเนี่ยมันทำให้เราเห็นว่าหลักคำสอนพระพุทธเจ้าที่เราเผยแผ่ออกไปที่เรามีโอกาสในการสอนพุทธวจนะตามหลักตามเกณฑ์ที่พระองค์เนี่ยทรงให้แนวให้แถวไว้ มันกำลังรุ่งเรืองขึ้นในคนไทย มันทำให้เห็นว่าสติสัมปชัญญะของพวกเราทุกคนเนี่ยกำลังเจริญเติบโตขึ้นสติสัมปชัญญะของพวกเรากำลังตั้งมั่นคงในปัจจุบันได้มากขึ้น ซึ่งอันเนี้ยมันเป็นประโยชน์ต่อบวรพุทธศาสนา หลายคนเนี่ยพยายามแอนตี้อาจารย์ว่าอาจารย์เนี่ยวันๆไม่ทำอะไรนั่งด่านั่งด่าใช่กูด่าจริงๆเพราะฉะนั้นเราด่าคือเราด่าอะไรเราด่าเพื่อตำหนิตีติงตามธรรม อาจารย์พยายามประจานสันดานตัวเองในความเลวความชั่วที่ตัวเองเคยทำมาในอดีตและพยายามเล่าสู่พวกเราฟังว่าอาจารย์เคยเป็นคนเลวคนชั่วแบบไหนแล้วอาจารย์ได้หลักคำสอนพระพุทธเจ้าได้ศึกษาเล่าเรียนและปฏิบัติตามหลักคำสอนของพระศาสดาของเราทุกคนแล้วอาจารย์เปลี่ยนแปลงสันดานตัวเองได้ยอมรับว่าตัวเองเป็นคนเลวคนชั่วยอมรับว่าตัวเองเคยทำเดรัจฉานวิชายอมรับว่าตัวเองเนี่ยเคยงมงายไร้สาระปัญญาอ่อนเพ้อเจ้อมาในโลกนี้แต่ปัจจุบันเราได้เข้าใจตื่นรู้กลายเป็นคนตื่นธรรมในหลักคำสอนพระเจ้าและอาจารย์พูดเสมอว่าการเป็นคนตื่นธรรมไม่ใช่ความหมายว่าบรรลุธรรม แต่การเป็นคนตื่นธรรมหมายถึงเราตื่นจากไสยศาสตร์ไสยศาสตร์คือศาสตร์แห่งการหลับไหล แล้วตื่นเข้ามารู้อยู่กับพุทธศาสตร์พุทธศาสตร์คือศาสตร์แห่งการตื่นรู้ ในวันนี้เราทุกคนกำลังตื่นรู้จากการหลับไหลหลับไหลในไสยศาสตร์ต่างๆที่เราเคยเชื่อมาแล้วมาตื่นรู้ตื่นตัวในหลักคำสอนพระเจ้านั่นคือความหมายและที่มาที่ไปของคำว่าคนตื่นธรรม เพราะฉะนั้นขอให้พวกเราอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าของตัวเองคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เราจงมีศรัทธาอย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระพุทธเจ้าของตัวเองพระพุทธเจ้าบอกว่าใครก็ตามที่อย่างลงมั่นอย่างไม่หวั่นไหวในพระศาสดาของตน ไม่เป็นฐานะที่เป็นไปได้เลยที่เขาจะเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานและเปรตวิสัย เพราะฉะนั้นขอให้เราเชื่อมั่นในหลักคำสอนพระเจ้าว่าสิ่งที่เรากำลังเดินกันอยู่นี้เป็นสิ่งที่ประเสริฐสูงสุดในชีวิตเราเป็นข้อมูลความรู้ตามหลักคำสอนพระเจ้าที่สามารถเปลี่ยนแปลงสันดานตัวเราเองทุกคนให้ดีขึ้นกว่าเดิมได้อาจารย์เริ่มต้นจากการเปลี่ยนตัวเองแล้วเปลี่ยนที่ตัวเองเท่านั้นไม่เปลี่ยนที่คนอื่นอาจารย์มีหน้าที่ในการชี้บอกทางแล้วแนวทางตามหลักคำสอนพระเจ้าให้เราเดินตามแนวตามแถวของพระศาสดาตัวเองส่วนใครจะเดินตามหรือไม่เดินตามเป็นหน้าที่ของพวกเรา พระพุทธเจ้าบอกว่าพระองค์เป็นแต่เพียงผู้ชี้ทางเท่านั้น ส่วนพวกเราเป็นผู้เดินตามทางนั้นใครต้องการไปสู่จุดหมายให้เดินตามรอยทางแนวแถวของพระองค์แต่ใครก็ตามไม่ได้ต้องการไปสู่เป้าหมายนั้นก็เดินออกนอกลู่นอกทางต่อไปให้เราตัดสินใจด้วยตัวเอง พระองค์บอกว่าการที่พระองค์มาบอกสอนธรรมนี้พระองค์ทรงบอกสอนธรรมด้วยความเมตตาสงสารต่อสัตว์โลกที่เป็นไปตามกรรม ไม่ได้มีเจตนาในการล้มล้างความเชื่อหรือความเห็นผิดของใครไม่ได้มีเจตนาในการล้มล้างสมณพราหมณ์เหล่าอื่นแต่มีเจตนาในการบอกสอนหลักสัจจะความจริงให้เราพ้นจากการเกิดการแก่การเจ็บการตายการพลัดพรากผิดหวังจากของอันเป็นที่รักการเศร้าโศกเสียใจล่ำไรลำพันธ์คับแค้นคับอกคับใจ เราจะเดินพ้นจากเหตุปัจจัยเหล่านี้ได้ด้วยการศึกษาตามหลักคำสอนพระศาสดาของตนเองเราอย่าคิดว่าหลักคำสอนพระเจ้าเข้าใจยากไม่ยากมันง่ายมากอาจารย์สอนธรรมะทุกวันนี้สอนไปด่าไปแม้คนจะด่าอาจารย์แค่ไหนก็ตามธรรมะภาษาบ้าภาษามออะไรไอ้หัวโล้นนี่มันคือใครวะอาจารย์ไม่เคยโกรธเลยนะเวลาอาจารย์มันด่าอาจารย์ว่าหัวโล้นเพราะอะไรก็กูหัวโล้นจริงๆมันต้องยอมรับตามความเป็นจริงนะมันจะไปเถียงมันได้ยังไงก็ในเมื่อกูหัวโล้นแต่กูจะรู้สึกโกรธทุกครั้งที่มันถามว่ากูใช้ยาสระผมยี่ห้ออะไร
สารแหน่
เพราะกูก็ตอบไม่ได้เหมือนกูใช้ยี่ห้ออะไรอะนะกูใช้ไปเรื่อยเหมือนกันบางทีก็ไม่ใช้ใช้น้ำเปล่า คือเราต้องยอมรับตามความเป็นจริงว่าทุกอย่างในโลกเนี้ยเราไปแก้ไขที่คนอื่นไม่ได้เราไม่สามารถห้ามคนเนี่ยมาด่าทอต่อว่าเราได้เราไม่สามารถห้ามคนมารังเกียจเดียดฉันชิงชังต่อเราได้แต่เราสามารถห้ามใจเราห้ามกายเราห้ามวาจาของเราในการไปละลานคนอื่นได้ อาจารย์ไม่พูดธรรมะเยอะมากเพราะว่าเดี๋ยวพวกเราจะได้เดินทางกลับบ้านมันจะมีหลายอย่างเผื่อคนถามอีก อาจารย์อยากจะฝากอย่างเดียวคือ เร็วๆนี้วันที่ 28 รายการท็อปนิวอาจารย์จะมีสนทนาธรรมกับด็อกเตอร์ท่านหนึ่ง ที่เป็น มหาอาจารย์มาสอนมหาจุฬาซึ่งเขาต้องการมาโต้วาทะกับอาจารย์โดยการสนทนาธรรมกันด้วยบัณฑิตฐานะของบัณฑิตในการที่จะมาคุยกันว่าหนังสือพุทธวจนะหรือ5เล่มจากพระโอษฐ์ที่หลวงพ่อพุทธทาสแปลไว้เนี่ยเขาบอกว่าใช้ไม่ได้ เราจะคุยกันในประเด็นนี้ว่าสิ่งที่ถูกต้องคือต้องเป็นพระไตรปิฎก 45 เล่มเท่านั้น แต่หลวงพ่อพุทธทาสท่านดึงพระสูตรจากพระโอษฐ์ออกมาเนี่ยเพื่อให้เราศึกษาได้ง่าย วัดนาป่าพงก็ย่อยเล่มเล็กลงไปอีก เพื่อเป็นเล่มเล็กๆให้เราศึกษาได้ง่าย อาจารย์ฝากว่าถ้าพวกเราทุกคนไม่เริ่มต้นจากการได้ยินได้ฟังเรื่องง่ายๆก่อน เราจะไปสู่เรื่องยากๆได้ยังไงคำถามของพวกเราทุกคนน่ะหนังสือเล่มเล็กๆแค่นี้ยังไม่อยากจะอ่านเลย แล้วนับภาษาอะไรกับหนังสือตั้งใหญ่ๆจะไปอ่าน เพราะฉะนั้นเริ่มต้นจากการอ่านเล่มเล็ก เราจะคุยกันประเด็นนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันที่ 28 บ่ายโมง บ่าย 2 โมงหรือบ่ายโมง บ่าย 2 โมงถึงบ่าย 3 โมง ช่องท็อปนิวจะมีการคุยกันถกกันในเรื่องประเด็นนี้ อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันติดตาม เพราะเป็นเรื่องสัจจะความจริงตามหลักคำสอน เราไม่ได้เถียงกันเอาเป็นเอาตายเพื่อเอาชนะ แต่เราคุยกันสนทนากันเพื่อให้เข้ากันได้อย่างดี มีความสมัครสมานสามัคคีกัน เข้ากันได้ดีดุจน้ำนมกับน้ำ มีความมองกันด้วยสายตาแห่งความรักใคร่เอ็นดูซึ่งกันและกัน เพื่อให้กลับมาเดินตามคำสอนพระเจ้า จะได้ไม่เกิดการขัดแย้งซึ่งกันและกัน จะได้ทำหน้าที่ของการเป็นพหูสูตรในการช่วยกันภาคเพียรในการบอกสอนหลักธรรมะพุทธเจ้า ให้คนได้มีโอกาสตื่นรู้ตื่นธรรมแบบที่กำลังเป็นอยู่ทุกวันนี้ มีความตื่นตัวในการได้ยินได้ฟังหลักคำสอนพระเจ้า แบบที่อาจารย์เกิดมาไม่เคยเห็นมาก่อน ในฐานะของฆราวาสด้วยกัน การฟังธรรมไม่จำเป็นต้องฟังจากฆราวาสหรือพระเท่านั้น ฟังจากใครก็ได้ ฟังจากพ่อจากแม่จากญาติสาโลหิตพี่น้อง ถ้าเขาพูดธรรมะถูกต้องตามหลักเหตุผล ขอให้เราเข้าใจหลักเกณฑ์ไว้ว่า เมื่อเราได้ยินได้ฟังธรรมะบทใดมาก็ตาม ได้ยินได้ฟังความเชื่อใดมาก็ตาม ให้เราใช้เกณฑ์เหล่านี้ หนึ่งอย่าเพิ่งรับรอง อย่าเพิ่งคัดค้าน ว่าเขาเนี่ยพูดถูกหรือพูดผิด ให้รับมาก่อน แล้วไปทำอะไร เอาไปตรวจในหลักธรรมหลักวินัยหมวดอื่นก่อน ว่าเข้ากันได้หรือเปล่า ถ้าเราจำมาแล้วเราเอาไปตรวจสอบ ถ้าเข้ากันได้อย่างดี แสดงว่าเขาจำหลักคำสอนพระเจ้ามาถูกต้อง ให้ทรงจำคำนั้นไว้ แต่ถ้าขัดแย้งกันเป็นโดยประการอื่น ขัดแย้งเลยเข้ากับหลักคำสอนพระเจ้าไม่ได้สักหมวดเดียว ให้ละทิ้งคำนั้นเสีย แสดงว่าเขาจำคำสอนพระพุทธเจ้ามาผิด วิธีการตรวจสอบกรณีที่สอง ถ้าเรารับมาแล้วตรวจสอบแล้ว แล้วเราเอามาลองทำตาม ถ้าทำแล้วกุศลเจริญ อกุศลดับ ให้ทำต่อไปได้เลย แต่ถ้าทำแล้วอกุศลเจริญ กุศลเสื่อมแทน ให้หยุดทำ และอะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่าทำแล้วเกิดความลังเลสงสัย อย่าเพิ่งทำ ให้เอาไปตรวจสอบเทียบเคียงจนเกิดความชัดเจน ค่อยเริ่มต้นในการเอาไปปฏิบัติตามนั้นได้ เพราะฉะนั้นอันนี้ฝากไว้คร่าวๆ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกท่านทุกคนเนี่ยช่วยกันในการขวนขวายศึกษาเล่าเรียนในหลักคำสอน ปฏิบัติที่ตนเองก่อน เมื่อปฏิบัติดีแล้วค่อยสารแหน่เรื่องชาวบ้าน เพราะฉะนั้นถ้าปฏิบัติไม่ได้อย่าเพิ่งรีบร้อนไปสอนคนอื่น ที่สำคัญที่สุดคนด่าอาจารย์แค่ไหนก็ตาม อย่าไปด่าเขา อย่าไปเกลียดเขา อย่าไปอาฆาตพยาบาทมาดร้ายเขา เราจงเป็นผู้มีความสำรวมกายวาจาใจ ทำตัวเสมอแผ่นดินแผ่นน้ำทำตัวให้มีความแข็งดุจหินดุจภูเขา คนเอาก้อนหินไปเคี้ยวในป่าฟันเขาแตกนะไม่ใช่ก้อนหินแตกเอาสายบัวไปฟาดภูเขาสายบัวมันแตกนะไม่ใช่ภูเขาแตกเพราะฉะนั้นจงทำตัวเป็นก้อนหินเวลาเขาเคี้ยวฟันเขาแตกไม่ใช่เราแตกจงทำตัวเสมอภูเขาเวลาเอาสายบัวมาฟาดเขาแตกไม่ใช่เราแตกเพราะฉะนั้นเราเป็นผู้ตื่นรู้ตื่นธรรมตามหลักคำสอนพระเจ้าเข้าใจบางทีมันอดไม่ได้ มันรับไม่ไหวกับการมาดักดูด่าว่ากล่าวหรืออะไรก็แล้วแต่เข้าใจว่ามีเจตนาดีในการปกป้องอาจารย์แต่ช่วยกรุณาให้ข้อมูลที่ถูกต้องให้หลักการหลักเกณฑ์หลักคำสอนที่ถูกต้องอย่าไปด่ากันอย่าไปอาฆาตอย่าไปสาดร้ายป้ายสีอย่าไปทิ่มแทงกันด้วยวาจาแห่งหอกปาก วิบากกรรมมันจะตกแก่เราเพราะฉะนั้นแค่ให้หลักคำสอนตำหนิติติงเขาตามธรรมอย่าไปด้วยความอาฆาตพยาบาทมาดร้ายถ้าแม้แต่ให้หลักธรรมเขาไม่ได้เงียบไปเลยเลื่อนผ่านบล็อกเขาไปก็ได้ที่เหลืออาจารย์จัดการเองทุกอย่างให้ปล่อยไปตามการกระทำของใครของมันเราทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลการกระทำนั้นเขาทำกรรมใดไว้เขาย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นเพราะฉะนั้นฝากไว้ก็ขออนุโมทนากับทุกคนด้วย
ครับสาธุนะครับให้กับอาจารย์นะฮะเดี๋ยวเป็นคำถามของพิธีกรก่อนได้ไหมแล้วพวกเธอค่อยถามได้ไหม